ตำรวจเผยสาเหตุออกหมายเรียกใบเฟิร์น แค่เรียกเป็นพยาน พันตำรวจเอกสมชาย กาวิเนตร ผู้กำกับสภ.บ่อเกลือ จังหวัดน่าน เผยสาเหตุออกหมายเรียกใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ย้ำ แค่เป็นพยานในคดี ยังไม่พบการกระทำผิด ประสานให้มาในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ต้องไปจังหวัดน่าน ล่าสุดวันนี้ 12 ธันวาคม 2565 พันตำรวจเอกสมชาย กาวิเนตร ผู้กำกับสภ.บ่อเกลือจังหวัดน่าน ได้เปิดเผยกับทีมข่าวระบุว่า เบื้องต้นจะเรียกใบเฟิร์นมาในฐานะพยาน ไม่ได้เรียกมาเพื่อแจ้งข้อหา ส่วนสาเหตุที่ต้องเรียก เพราะมีภาพปรากฏในสื่อโซเชียลว่าเคยไปสถานที่นั้น จึงต้องเรียกมาสอบปากคำ เพื่อมาประกอบในสำนวนคดี รวมถึงประเด็นว่าได้มีการรับจ้างรีวิวหรือไม่ แต่เบื้องต้นเชื่อว่าใบเฟิร์นไม่ได้มีเจตนาและไม่ได้เกี่ยวข้อง เนื่องจากผู้ต้องหาที่บุกรุกพื้นที่ป่า ก็ไม่ได้ให้การซักทอดถึงใบเฟิร์นแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามในการออกหมายเรียก ได้ประสานให้มาในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ เวลา 15 นาฬิกา ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใบเฟิร์นไม่ต้องไปจังหวัดน่าน ย้ำ แค่เป็นพยานในคดี ยังไม่พบการกระทำผิดอะไร เบื้องต้นตำรวจได้ประสานกับผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว